สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มอีกตามเคยนะครับผมเรามาดูนะผมวันนี้ เราพาทุกคนมาดูนะครับผม ทายาทเจ้า แจ็คพอตร้อยล้านนะผมมาดูกันนะผมว่าเป็นยังไงเราเกิดจากแม่บ้านๆตัวนี้เลยนะครับดูครับแม่ตัวนี้นะครับ ดูสัดส่วนเขาครับแม่เขานี่มีจุดเด่นก็คือ อ่าลำตัวยาวนะครับผมแต่ว่า สูงน่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าโครงสร้างแม่เขามาดีนะผมแม่เขามี เสน่ห์ตรงนี้เลยครับนี่เลยดูเขาครับผม นี่สวยๆนะมาดูครับมาดูมาดูลูกมัน นี่นะครับ นี่คือทายาทนะผมแจ็คพอตร้อยล้านนะผม เขายังไม่ทำนะครับ ตัวนี้เขามันเป็นแบบเขาเหมือนแม่เลยครับแต่ว่าเขาฐานเขายังนุ่มอยู่ยังสามารถทำได้นะครับผมอายุตอนนี้ก็จะได้ประมาณแปดเดือนแล้วครับผมดูครับให้ดูความยับครับให้ดูโครงสร้าง โอ้ เป็นวัวที่ให้ลูกสวยมากครับตัวนี้ ดูลำตัว วันนี้ไม่สะดวกนะผมในการถ่ายทำที่ให้เห็นทุกสัดส่วนนะผมให้ดูคร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมา ให้ดูถ่ายใหม่นะผมให้ดูกันชัดเลยนะครับผมดูแผ่นหลังดิครับ แผ่นหลังโอ้โหโอ้ แตกเป็นกระดานมากเลย สวยครับตัวนี้ จ่ายลูกได้สวยมาก ดูโครงสร้างครับ ดูความยับครับ เนื้อหนังมาเต็มนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูเต็มๆนะครับผมทุกสัดส่วนเลยโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ